สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้มาพบกับผมเช่นเคยนะครับแชมป์ว่างนะฮะวันนี้ผมจะมานำเสนอ ขวดเก็บกาแฟสูญญากาศนะครับ เป็นของยี่ห้อ Time Zero นะครับเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยฮะว่าข้างในจะมีอะไรบ้างนะครับ อ้าวเฮ้ยไม่เห็นมีอะไรเลย ล้อเล่นครับ ภายในกล่องนะครับก็จะเจอคู่มือนะฮะ มักจะทำหายไปในบัตรดลนะครับเพราะฉะนั้นทำความเข้าใจก่อนแต่เนิ่นๆนะครับอย่างน้อยก็ให้มันจำได้สักเล็กน้อยก็ยังดีนะฮะ คู่มือเป็นคำอธิบายภาษาไทยนะครับ ก็เข้าใจง่ายนะครับก็บอกสรรพคุณว่าทำอะไรได้บ้างนะครับกดปุ่ม แบบไหนได้บ้างกดปุ่มกี่วิทำอะไรกดปุ่มไหน5วิ10วิทำอะไรนะครับแล้วก็หน้าจอมีโชว์อะไรบ้างนะฮะเพราะฉะนั้นอ่านคู่มือแล้วเนี่ยก็เข้าใจได้เลยนะครับดังนั้นผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม ล้อเล่นฮะมาแกะต่อภายในกล่องนะครับก็ยังมีตัวเครื่องนะครับ Time Zero นะฮะแล้วก็มีสายชาร์จนะครับมีผ้าเช็ดทำความสะอาดนะครับเหมือนผ้าเช็ดหน้าเลนส์นะครับมีแปรงปัดทำความสะอาดนะครับแล้วก็มี ตัวกันชื้นนะฮะใส่เข้ามาด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับก็ เพิ่งได้มาตามคู่มือเนี่ยเขาให้ชาร์จแบต 1-2 ชั่วโมงก่อนนะครับแต่ว่าผม อยากมารีวิวนะฮะตัว ผิวสัมผัสเนี่ยดีมากนะครับเป็นแบบ เข้าใจว่าเป็น stainless steel นะฮะแต่ว่าเคลือบด้วย ความ มีความแบบเหมือนยางนิดๆนะและให้จับอยู่มือครับฝาก็เปิดออกมาครับข้างในเป็นที่เก็บกาแฟนะครับ แล้วก็มีตัวดูดความชื้นเอาไว้นะฮะ ซึ่ง ไม่ต้องใช้แล้วแหละ ที่หน้าจอนี้นะครับจะเห็นว่ามี หน้าจอ บอกเลยนะครับว่าตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่นะฮะแล้วก็มีปุ่มหนึ่งปุ่มนะฮะเป็นแบบมินิมอลมากนะฮะอันนี้หลังจากอ่านคู่มือเมื่อสักครู่นะครับก็คู่มือเนี่ยไม่ควรหายนะครับยิ่งระยะแรกๆเนี่ยที่เรายังไม่รู้จักเขาเนาะลืมแน่นอนนะฮะว่ากดกี่วิทำอะไรนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใช้นานๆแล้วก็จะจำได้นะฮะ โอเคนี่มันเตือนอะไรเนี่ยติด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  warning please compress นะครับ ทำไมผมถึงมาแนะนำเจ้าเครื่องนี้ให้กับทุกคนฟังนะฮะเครื่องนี้นะครับเป็นเครื่องเก็บกาแฟนะครับทำให้เราได้เก็บกาแฟ ที่เราชอบหรือกาแฟแพงๆของเราเนี่ยเก็บได้นานมากยิ่งขึ้นนะครับเขาบอกว่าสามารถเก็บได้นานกว่าไอ้กล่องใส่เครื่องดูดอากาศอะไรพวกนี้นานกว่า6เท่านะฮะหรือว่าเก็บได้นานถึงแบบ180วันเลยด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าเราก็ไม่ต้องขนาดนั้นหรอกเนาะเราเก็บกาแฟนานขนาดนั้นนี่ก็มันก็แปลกๆอะเนาะ ผมว่ากินให้หมดภายในเดือน2เดือนเนี่ยกำลังดีนะครับหรือกินมันไม่เกิน3เดือนนั่นแหละแต่เจ้าเครื่องนี้ก็ทำให้เรา มีความมั่นใจในกาแฟที่เราเก็บไว้มากยิ่งขึ้นนะครับเครื่องนี้นะฮะก็ทำให้กาแฟของเราเนี่ยสดยังเฟรชอยู่นะฮะแล้วก็ กลิ่นไม่หายไปนะครับทำให้การชงกาแฟเราเนี่ยยังมีกลิ่นอยู่นะฮะแล้วก็ไม่ทำให้กาแฟเนี่ยเหม็นหืนนะครับ อะไรที่ทำให้กาแฟของเราเปลี่ยนไปเวลาที่เราเก็บนะครับหรือทำให้กาแฟของเราเหม็นหืนเนี่ยปัจจัยมันก็จะมีแค่อากาศความร้อน อุณหภูมิแสงแดดนะครับ4อย่างใช่ไหม ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับก็ไม่โดนแดดแน่นอนเพราะมันทึบขนาดนี้นะครับไม่มีอากาศแน่นอนก็เพราะว่ามันดูดอากาศออกไปนะครับแล้วก็เครื่องตัวนี้นะครับมันก็อยู่ในห้องเนี่ยมันก็ไม่โดนความร้อนแน่ๆนะแล้วก็ความชื้นก็ไม่มีเช่นกันเพราะว่าเอาอากาศออกไปแล้วนั่นเองนะฮะดังนั้นแล้วเนี่ยปัจจัยทั้ง4อย่างเนี่ยเจ้าเครื่องนี้เนี่ย จัดการไปหมดเรียบร้อยแทนเราแล้วนะครับ โอเคมันก็เลยทำให้กาแฟของเราเนี่ย ยังเฟรชอยู่แล้วก็ คุ้มค่าที่เราซื้อกาแฟมานั่นเองนะครับโดยประโยชน์ของมันดูเหมือนมีเล็กน้อยมีแค่นี้แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมัน ไม่ใช่ง่ายเนาะกับการเก็บกาแฟเรานั่นเองนะครับเจ้าเครื่องนี้นะฮะผมชอบมากก็คือว่าวัสดุอะไรเนี่ยดีมากเป็นวัสดุสแตนเลส304นะ food grade นะครับแล้วก็ผิวของเขาเนี่ยผมว่าคือเคลือบคล้ายๆ เคลือบด้านนะเคลือบเหมือนเคลือบยางด้านนะไม่รู้ว่าเคลือบยางผมไม่มีความรู้ด้านเทคนิคนะครับแต่ว่า จับแล้วเนี่ย ผิวสัมผัสดีมากนะครับไม่ลื่นหลุดมือเนาะ ฝานะครับก็เปิดได้นะครับอันนี้คือเราไม่ได้เปิดเครื่องเนาะมันก็เลยไม่ดูดอากาศ คือการสังเกตง่ายๆว่าเครื่องเราทำงานอยู่หรือเปล่านะครับก็คือดึงขึ้นมาถ้าเกิดมันดูดอากาศไปแล้วเนี่ยดึงขึ้นมาข้างล่างจะติดตัวมาด้วยนะครับ ประโยชน์ข้อต่อมานะครับก็คือว่าเจ้าเครื่องนี้นะฮะสามารถ reset เวลาที่เราใส่เอาไว้ได้นั่นหมายความว่า เราสามารถเหมือนมันบันทึกเอาไว้ว่าเราเก็บกาแฟไว้วันที่เท่าไหร่เก็บมาแล้วกี่วันกี่ชั่วโมงเป็นต้นนะครับก็ทำให้เรารู้ว่า กาแฟที่เราเก็บมาเนี่ยนานขนาดไหนแล้วเนาะแล้วนอกจากนั้นนะครับมันจะมีระบบเตือนว่าเฮ้ยถึงเวลากินได้แล้วเราต้องรีบกินแล้วอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับมันก็จะมีเตือนให้เราด้วยนะครับนอกจากนั้นก็จะมีเตือนว่าแบตหมดแล้วหรือว่าเตือนว่าแบตใกล้หมดชาร์จได้แล้วหรือว่าเตือนว่าเฮ้ยเราลืมกดดูดอากาศออกนะอย่างเงี้ยครับเป็นต้นนะก็มีระบบเตือนหลายอย่างนะครับก็จะมี นอกจากมีเสียงแล้วก็จะมี คำพูดเนี่ยเหมือนตัวหนังสือขึ้นด้านบนหน้าจอด้วยนะครับก็ง่ายต่อการ จดจำของเราเอง ขาดอย่างเดียวก็คือการพิมพ์ตัว ชื่อของกาแฟเราลงไปนะฮะเราก็ต้องใช้ Post-it แปะเอาไว้นะครับจะได้ไม่ลืมว่าไอ้ตัวเนี้ยเก็บกาแฟอะไรอยู่นั่นเองนะฮะโอเคเรามาดูวิธีการทำเลยนะครับ ก็ ขอเปิดโพยนะฮะ คู่มือนั่นเอง โอเคเขาบอกว่า เริ่มต้นนะครับ การได้มาเนี่ยควรจะไปชาร์จสัก 1-2 ชั่วโมงก่อนนะฮะ แต่ว่าการชาร์จ 1 ครั้งเนี่ยสามารถอยู่ได้เป็นเดือนๆนะได้ถึง 3 เดือนด้วยกันนะครับ แต่ว่าเขาแนะนำว่าให้ชาร์จทุกๆเดือนจะดีกว่านะฮะ เพื่อที่จะได้ถนอมแบตเอาไว้นั่นเองนะครับ เรามาเริ่มต้นทำกันเลยดีกว่านะฮะ ก็คือเขาบอกว่าให้กดตรงที่ปุ่มนี้นะครับ 15 วิเพื่อเป็นการรีเซ็ตเวลานั่นเองนะฮะ
อ๋อ วันนี้ยังไม่ได้ดูเลย
ดูแล้ว โอเคครับตะกี้ลูกมาก่อกวนเล็กน้อยนะฮะ โอเค กด 15 วิไปแล้วก็เป็นอันเสร็จนะครับ แล้วก็เอากาแฟมา เมื่อใส่กาแฟเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ปิดฝามันนะครับ จัดระเบียบให้มันตรงนะเขาบอกให้ ใช้นิ้วโป้งนิ้วชี้ดันดูนะครับ ให้มัน ได้ระนาบเนาะ แล้วกด1ที จะมีเสียงการดูดอากาศออกไปนะครับ ตะกี้นะฮะ ถ้าเกิดเรากดแตะปุ๊บแล้วออกเลยเนี่ย มันเร็วไป มันเหมือนแบบบังเอิญมาโดนนะฮะ แต่ถ้า แตะปุ๊บไม่ถึง1วิดี หรือเกือบเกือบวิเนี่ย มันก็จะเป็นการทำงานนะฮะ เทสว่าทำงานหรือเปล่า ก็คือดึงฝาขึ้น ถ้าตูดติดขึ้นมาด้วยแปลว่า มันได้ทำการ ดูดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการเก็บกาแฟของเรานะฮะ ก็ง่ายๆเพียงเท่านี้นะครับ เครื่องนี้นะครับเหมาะกับใครนะฮะ ผมว่าก็เหมาะกับทุกๆคน ยิ่งคนที่ชอบกินกาแฟสาย specialty นะครับ หรือคนที่ ซื้อกาแฟแพงๆมาเก็บไว้นะฮะ เพราะว่ากาแฟเนี่ย กาแฟดีๆของเราเดี๋ยวบางทีมันหลายร้อยหลายพันเลยก็มีนะครับ เก็บมันไว้ดีๆดีกว่านะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดเราพลาดเก็บใส่ถุงซิปล็อกแล้วแบบเฮ้ยลืมกดหรือกดไม่สนิทเนี่ยกลิ่นมันหายไปก็เป็นอันจบสิ้นนะครับ กาแฟที่เราซื้อมานะ ยิ่งแพงเท่าไหร่ยิ่งน่าเสียดายเท่านั้นนะครับ เครื่องนี้นะครับก็ เท่าที่ผมดูใน Shopee นะก็มีทั้งสีดำแล้วก็มีสีขาวด้วยนะ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าการแต่งร้านหรือว่าแต่งบ้านแต่งบาร์ตัวเองเนี่ยเป็นสไตล์ไหนนะครับ ของผมเนี่ยตอนนี้สีดำเป็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นสีดำก็เหมาะกับผมดีนะฮะ ก็เครื่องนี้นะครับ ความจุประมาณ 800 กว่ามิลนะฮะ หรือว่าเก็บกาแฟได้ก็ 1 ถุงใหญ่นั่นแหละ ก็ราคาประมาณตอนนี้มีโปรโมชั่นมันปกติมัน 1,800 กว่าบาท เหลือ 1,600 กว่าบาทนะฮะ ก็สำหรับผมก็คุ้มค่านะครับ เพราะว่ากาแฟที่เราใช้เนี่ยบางทีมันแพงกว่านั้น หรือว่าเก็บเนี่ย 2-3 ครั้งมันก็คุ้มค่ามาแล้วนะ เพราะว่ากาแฟมันก็แพงอย่างที่ว่านะครับ โอเคครับ ก็ขอบคุณ Time Zero นะครับ ที่ส่งมาให้ผมได้ทดลองใช้นะฮะ ก็ ชอบมากเลย แล้วก็ อันเดียวมันไม่พอหรอกเนาะก็คงจะต้องมีอีกนั่นแหละก็เดี๋ยวว่ากันไปนะครับค่อยๆเก็บหอมรอมริบไปนะฮะเพราะว่าเราไม่ได้มีกาแฟเพียงตัวเดียวแน่นอนนะครับก็มีสัก3เครื่อง พูดถึงแล้วนะครับในเว็บไซต์มันจะมีรุ่นที่ขายพร้อมกัน เป็นเซตนะ3ตัวแล้วก็มีแท่นไม้มาให้ด้วยก็สวยงามดีเลยครับก็ผมว่าคุ้มดี3อัน มาเข้าเซตเลยนะฮะโอเคครับ ใครมีคำถามนะฮะก็ถามมาที่ด้านล่างได้เลยนะครับลองพิมพ์คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะฮะหรือว่า message ไว้ใน Facebook ก็ได้นะครับถ้าผมตอบได้ผมก็จะตอบนะถ้าตอบไม่ได้ก็จะบอกว่าตอบไม่เป็นนะฮะตอบไม่ได้ไม่มีความรู้นั่นเองนะฮะก็สำหรับวันนี้ครับขอบคุณทุกคนนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจผมด้วยนะฮะเพื่อที่จะได้มาเจอกันคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ